สวัสดีครับ ผู้จัดการเล็ก ISUZU SIAM CITY นะครับวันนี้ผู้จัดการเล็กมารีวิวรถนะครับก่อนจะส่งมอบในวันนี้นะครับ ขวามือของผู้จัดการเล็กก็คือรถ All New ISUZU MU-X เครื่องยนต์ สามพัน Ultimate นะครับสีขาวมุกโดโลไมต์ วันนี้ผู้จัดการเล็กนะครับมารีวิวก่อนส่งมอบรถคันนี้นะครับมีการแต่งนะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันของ Freeform สิบเก้า ชิ้นและมีการ wrap หลังคานะครับเดี๋ยวผู้จัดการเล็กจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมีการใส่นะครับสเกิร์ตนะครับตรงบริเวณกันชนหน้า สวยงามนะครับ เข้ารูป ดูสปอร์ตดูหรูหรา ต่อมานะครับ คิ้วนะครับล้อหน้าซ้าย ล้อหน้าขวา สามชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นที่สี่และชิ้นที่ห้านะครับ ครอบบันไดซ้าย มีคำว่า Freeform นี่ครับและครอบบันไดขวา ชิ้นที่หกและชิ้นที่เจ็ดก็คือ กาบประตูซ้าย กาบประตูขวา ชิ้นที่แปดชิ้นที่เก้าก็คือกาบประตูหลังซ้าย กาบประตูหลังขวา ชิ้นที่สิบชิ้นที่สิบเอ็ดชิ้นที่สิบสองชิ้นที่สิบสามก็คือคิ้วล้อด้านหลัง ชิ้นที่สิบสี่นะครับสเกิร์ตตรงบริเวณกันชน ท้ายนะครับมีสัญลักษณ์คำว่า Redefine และมี ท่อเหลี่ยมนะครับ สี่ท่อ ชิ้นที่สิบห้านะครับกันรอยท้าย ชิ้นที่สิบหกนะครับตัดด้วยสีดำนะครับตรงบริเวณมือจับนะครับ ชิ้นที่สิบเจ็ดนะครับ คาดเอวนะครับมีไฟ MU-X ทรงสปอร์ตสวยมากนะครับในยามค่ำคืน และชิ้นที่สิบแปดนะครับสปอยเลอร์นะครับ เท่มากนะครับ เอาละครับแล้วเรามาดูชิ้นที่สิบเก้ากันนะครับ ชิ้นที่สิบเก้า ตัวนี้ก็คือ อยู่บริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ สัญลักษณ์ Redefine นะครับอ่า นี่คือนะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับสวยงามสปอร์ตทันสมัยนะครับ ของ Freeform สิบเก้า ชิ้น และเรายังมีการ wrap หลังคาสีดำนะครับ จาก Ultimate Film นะครับ เป็นฟิล์มสีดำคุณภาพสูงนะครับ ไม่ทำลายผิวสีรถยนต์นะครับตรงกันข้ามนะครับยังช่วยถนอมสีรถยนต์ด้วย นะครับทั้งหมดนี้นะครับ เป็น เอฟ ซี นะครับจากจังหวัดปทุมธานีคุณปิยลักษณ์นะครับในวันพรุ่งนี้จะมารับรถแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ